ที่ห้องประชุม 3 อาคารอำนวยการศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ นายประจน ปรัชญ์สกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานการประชุมหารือแนวทางรับมือและแก้ไขปัญหาการเกิดอุทกภัยในเขตเมือง ระยะเร่งด่วน โดยมีนายวรวิทย์ ชัยสวัสดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ หัวหน้าส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ และหน่วยงานอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุม จากสถานการณ์ฝนตกหนักต่อเนื่องในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ที่ผ่านมา ส่งผลให้มีน้ำท่วมขังจังหวัดเชียงใหม่หลายจุด โดยเฉพาะในเขตอำเภอเมืองเชียงใหม่ ซึ่งเป็นพื้นที่เศรษฐกิจที่สำคัญของจังหวัดเชียงใหม่ จะต้องมีความพร้อมรับมือในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ทั้งกำลังเจ้าหน้าที่ อุปกรณ์ให้ความช่วยเหลือ แผนเผชิญเหตุ ตลอดจนแนวทางการแจ้งเตือนประชาชนที่รวดเร็ว ให้พร้อมรับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะในจุดวิกฤตสำคัญต่างๆ ของจังหวัดเชียงใหม่ อาทิ บริเวณหน้าท่าอากาศยานนานาชาติเชียงใหม่ จนถึงมหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทิร์น ซึ่งมักเกิดน้ำท่วมผิวจราจรบริเวณน้ำจำนวนมาก ไหลมาจากชุมชนสวนดอก กองบิน 41 และต้นพยอม และไม่สามารถระบายผ่านท่อลอดใต้เส้นทางจราจรได้ทัน จึงทำให้เกิดน้ำท่วมขังในบริเวณดังกล่าว ซึ่งขณะนี้ได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการขุดลอกท่อระบายน้ำ และขุดลอกคลองระบายน้ำที่อยู่ใกล้เคียง เพื่อให้การระบายน้ำเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตลอดจนเตรียมพร้อมนำเครื่องสูบน้ำมาติดตั้งในขณะที่เกิดเหตุ เพื่อช่วยระบายน้ำได้รวดเร็วอีกทางด้วย